แต่ถ้าคุณแทงถูกติดติดกันหลายๆตา มันทำให้คุณบวกได้มหาศาลเช่นเดียวกัน และเมื่อคุณแทงเสียบ้างได้บ้าง สูตรนี้นั้นค่อนข้างที่จะทำให้คุณได้เงินเสถียรจะมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับความแม่นยำในการแทง โดยคลิปนี้นั้นเราจะมาแนะนำสูตรในการทำเงินสำหรับการเล่นบาคาร่าสำหรับคลิปนี้เราจะมาแนะนำสูตรที่ชื่อว่าเดลองเบโดยสูตรเดลองเบนั้นเป็นสูตรบาคาร่าที่ใช้ระบบการเดิมเงินแบบก้าวหน้าในเชิงลบ หรือพูดง่ายๆก็คือการเดิมพันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเมื่อคุณแพ้ และเดิมพันลดลงเรื่อยๆเมื่อคุณชนะ โดยวิธีการวางเดิมพันสำหรับสูตรเดลองเบนั้น หากคุณเดิมพันตาที่หนึ่งถึงตาที่สี่แล้วคุณแพ้ทุกตา ลักษณะการเดิมพันจะเป็นเช่นนี้ ตาที่หนึ่งลงหนึ่งหน่วย เมื่อคุณแพ้ ตาที่สองต้องลงสองหน่วย เมื่อคุณแพ้ ตาที่สามต้องลงสามหน่วย เมื่อคุณแพ้ ตาที่สี่ต้องลงสี่หน่วย และเมื่อคุณแพ้ ตาที่ห้าต้องลงห้าหน่วย เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ตัวอย่างเช่น ตาที่หนึ่งคุณลงสิบบาท เกิดแพ้ขึ้นมา ตาที่สองต้องลงยี่สิบบาท แพ้ขึ้นมาอีก ตาที่สามต้องลงสามสิบบาท แพ้อีก ตาที่สี่ต้องลงสี่สิบบาท แพ้อีก ตาที่ห้าต้องลงห้าสิบบาท เป็นขั้นบันไดไปเรื่อยๆ แต่ถ้าคุณเดิมพันแพ้สามครั้ง และชนะอีกสามครั้ง รูปแบบของการวางเดิมพันจะเปลี่ยนไป โดยตาที่หนึ่งวางหนึ่งหน่วย เมื่อคุณแพ้ ตาที่สองลงสองหน่วย เมื่อคุณแพ้ ตาที่สามลงสามหน่วย เมื่อคุณแพ้ ตาที่สี่ลงสี่หน่วย เมื่อคุณชนะ ตาที่ห้าลงสามหน่วย เมื่อคุณชนะ ตาที่หกลงสองหน่วย และเมื่อคุณชนะ ตาที่เจ็ดลงหนึ่งหน่วย ตัวอย่างเช่น ตาที่หนึ่งลงสิบบาท แพ้ ตาที่สองต้องลงยี่สิบบาท แพ้อีก ตาที่สามต้องลงสามสิบบาท แพ้อีก ตาที่สี่ต้องลงสี่สิบบาท แต่เมื่อคุณชนะ ตาที่ห้าคุณต้องลดเงินเดิมพันลงเป็นสามสิบบาท เมื่อชนะ ตาที่หกลงยี่สิบบาท เมื่อชนะอีก ตาที่เจ็ดลงสิบบาท สำหรับการวิเคราะห์สูตรบาคาร่าที่ชื่อว่าเดลงเบนั้น เหตุการณ์ที่จะทำให้สูตรนี้ใช้งานได้ดี หนึ่ง ชนะบ่อยๆ แทบไม่แพ้เลย จะทำให้คุณบวกแบบกระจาย สอง แพ้สามครั้งบ้าง สองครั้งบ้าง สลับกับชนะ แบบนี้จะทำให้คุณมีกำไร แต่ก็ไม่มากนัก สาม ชนะบ้างแพ้บ้าง สลับกันไป โดยชนะต้องมากกว่าแพ้นิดหน่อย หรือแพ้มากกว่าชนะนิดหน่อยก็ได้ เหตุการณ์แบบนี้จะทำให้คุณทำเงินได้เช่นเดียวกัน สำหรับเหตุการณ์ที่จะทำให้สูตรนี้ใช้งานได้แย่ หนึ่ง เสียบ่อยมากๆ แทบจะไม่ชนะเลย แบบนี้อาจจะทำให้คุณลบจนหมดตัวได้ สอง แพ้ติดกันสามครั้งสองครั้งบ้าง แบบนี้จะทำให้คุณเสียแต่ก็ไม่มาก โดยภาพรวมของสูตรเดลงเบนี้สำหรับสูตรนี้นั้นใช้งานค่อนข้างง่าย และมีความเสถียรในการทำเงินแบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หากคุณไม่เจอเหตุการณ์เลวร้ายจริงๆ คือการเสียทุกตา แทบจะไม่ชนะเลย กับการใช้สูตรเดลงเบนี้ คุณสามารถทำเงินได้จริง โดยสูตรนี้เมื่อวิเคราะห์แล้ว ความเสี่ยงของมันจะอยู่ที่สามในห้า ถือว่าไม่มากนัก พอรับได้ แต่ถ้าศึกษาโดยเข้าใจ สูตรนี้นั้นสามารถให้คุณทำเงิน ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว โดยสูตรเดลองเบนี้เป็นสูตรที่ง่าย เพราะเป็นสูตรในการวางเงินเดิมพันเป็นแบบขั้นบันได เมื่อคุณแพ้คุณต้องเพิ่มเงินเดิมพันขึ้นไปเรื่อยๆ แต่เมื่อคุณชนะคุณต้องลดเงินเดิมพันลงมาเรื่อยๆ เป็นแบบขั้นบันได สำหรับสูตรนี้มองว่าทำเงินได้จริง จะมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับความแม่นยำของการแทง เพราะถ้าคุณแทงเสียติดๆกันหลายตา อาจจะทำให้คุณลบกระจายได้ แต่ถ้าคุณแทงถูกติดๆกันหลายๆตา มันทำให้คุณบวกได้มหาศาลเช่นเดียวกัน และเมื่อคุณแทงเสียบ้างได้บ้าง สูตรนี้นั้นค่อนข้างที่จะทำให้คุณได้เงินเสถียร จะมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับความแม่นยำในการแทง และนี่คือสูตรเดลองเบที่เรานำมาแนะนำ หากคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ และสูตรนี้มีแนวทางในการทำเงินได้จริง ก็ศึกษาให้เข้าใจ และนำไปใช้ หากยังไม่เข้าใจ ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้ เราจะมีทีมงานที่มีความเชี่ยวชาญ คอยตอบคำถาม และแนะนำเพื่อพาคุณไปสู่จุดหมายสำหรับการทำเงินในการเล่นบาคาร่ากัน